ดำเลยบอกเคน
เหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ
พี่น้องแม่นบอก เอา
นี่ดิ
นี่ขาลายๆดอกดำๆขอความรู้จ้ะ สติ๊กกะบ่จักปานใดเรื่องเห็ดบ้านเฮานี่เนาะอยู่ใต้มันมีแต่เห็ดปวกเห็ดโคนเห็ดละโงก
สีดำเหมือนช็อกโกแลตเลย นี่ไง สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า เช้านี้พามาหาเห็ดอีกแล้ว
ดอกแรกแหกหมาน
ดอกแรกแหกหมาน ดอกปักไง อืม
เสียงคน
แต่วันนี้มาป่าใหม่เนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
มาบ้านอย่างนะ บ้านโคกสง่า หรือดอนผักหวาน
เห็นไข่เนาะ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
อำเภอเมืองอะไรเนาะจังหวัดนครพนม
นี่บอกเพื่อนสิ
โอ้โห มาแต่เช้าเลยเด้อพี่น้องมัน
ออกจากบ้านตีห้า เพราะว่าไกลเติบจ้ะ
ขับรถเครื่องมาคือเก่า
มอเตอร์ไซค์ห้าง
ดูดิ ดอกมันบาน เต็มพื้นกระหม่อมเลย
เป็น ป่านี่ฮะ
นี่ป่านี่ก็จะเป็นแบบนี้
เพิ่นว่าเห็ดละโงกออกหลายก็เลยพากันมาเบิ่งแต่ย่างประมาณสักครึ่งกิโลได้แหละเพิ่งเจอดอกแรก
เจอดอกแรก
ถ้าบ่ไหวเราสิกลับไปโคกกล่องคือเก่าเนาะ
ขับกลับไปหกเฮาคือเก่าแต่ตอนนี้เดินหาก่อนมาลุ้นกันครับ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว ที่ไหนจ๊ะ ที่ไหน
นี่
อุ้ย
ละโงกไข่ สีแบบนี้ ละโงกไข่กับละโงกขาวมันต่างกันอยู่จ้ะ ไม่มีหมูเนาะ
สีเพื่อนจะเหมือนไข่
นี่
น้องขาวก็สีขาวจั่วเลย
ต่างกันอยู่ หาต่อจ้า เจออีกหนึ่งดอก โอ้ยพี่น้องอีกหมด คนไล่หลายเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นว่าโอ้ยบุญพาวาสนาส่งผู้ใดได้ ต้องใส่คำพุ่นเลย
มันกว้าง
คนหลาย
ข้างน้ำ
เจออีกไข่หนึ่งจ้าบุญพาวาสนาส่ง
เหนือเป็นไง
<laughs>
เราถูเราตาไปได้จังได
เหลือเพิ่นเอาเมื่อวานนี้เนี่ยแถวนี้คือเป็นเป็น
นี่ ไปเดินต่อเดินต่อ
เจออีกไข่
โอ้ เจอเธอละไข่น่ะ
บุญนำพามาเจอแบบเคนเอ้ย
คือบ่เจอเป็นหมู่แน่ โอ้ยใหญ่ๆใช่นะ
เขาแถวรอไปแล้วเนาะ
นี่ พากันย้ายกลับมาดอนเก่าเฮาป่าเห็ดของเฮา มาเบิ่งเห็ดละโงกเหลือง
เป็นไข่อยู่
เป็นไข่น้อยๆอยู่
บุทันเพิ่นมาจิ้มก่อนเลยดูดิ มันปลูปลีอยู่ดิ
โอ้โห
เขี่ยมันก็ ดอกน้อยๆอยู่นี่เนาะ
ดอกน้อยจ้ะ
ติดเก็บอยู่พี่เด้อ มันไข่เพิ่นนี่ไหม เท่าไข่กับแก่นี่
เกี้ยม
เขี่ยเบิ่งโอเค มีเป็นไข่น้อยๆอยู่นี่ ใต้ใบไม้อยู่
ติ๊กหาเบิ่งก่อน ติ๊กเจอแล้วโอ้ยเห็ดผึ้งซาด
ดอกแรกเห็ดผึ้งซาดจะมีรสชาติขมนิดๆเด้อจ้ะ ถ้าเห็ดผึ้งนกยูงจะมีรสชาติหวาน อันนั้นอ่ะ แต่อันนี้ขมพี่น้องหลายคนก็ถามนะ
อือหือรสชาติต่างกันอยู่เนาะ
ไป ลุก ไปกันต่อจ้า
วันนี้เริ่มเจอดอกบานแล้วชุบ นี่ อืมดอกสวยแท้ ดอกเคนเจอเมื่อกี้บานล่ะ
สองดอก นี่
โอ้ สวยมาก
เมื่อกี้นี่เห็นข้างหลังแวบดอกนึง
มีแวบๆด้วย
นี่แวบ
แวบๆด้วย
ตอนเอิญบอกเขียนพี่ดิ
ที่ไหน
นี่
โอ้
แวบแวบ
แวบดีๆดอกซ้ำนี่
<laughs> คนหาบ่ค่อยหลายมือนี่อยากไปโคกสง่าเบิดเนาะบอกเนาะ
<laughs>
เฮ็ดกระบางนำจากมือนี่ คนเข้าป่าเฮ็ดละโงกอันนี้มันมีทั้งเฮ็ดละโงกแล้วก็เฮ็ดผึ้ง แต่โคกสง่าค่ะมีแต่เฮ็ดละโงก
มีเห็ดหลากหลาย ไป ลุยกันต่อ ป๊าดดอกนี่
มันลี่อยู่
เป็นที่อยู่
มันเลยเลาะ
ฟางป่าเพกป่าหน่อเพกเนาะ
<laughs> คุณนะ
ดอกปากไง
คุณนะ
พี่เนาะ
ดอกเดียว สิบดอกพอเดียว
หารอบๆดอนนี่ครับพี่ เพื่อหลาย
ดอกน้อย
ดอกน้อยกว่านี้นะ
ดอกนี้เออ อุ้ย
ป๊าดดอกนี่
เป็นดอกเดียวที่สวยมาก
<laughs> เริ่มบานเลยนะ
อืม
พรุ่ง
สีสันเนาะ
พรุ่งนี้เห็นโรยแน่นอนแหละ <laughs> ต้องมีลอดหูลอดตา
บ้า ดอกน้อยก็ยังอยู่
นั่นบ่ เพิ่งหยังให้เพิ่งข้าวบ่ ชึบ อืม เห็ดผึ้งข้าว เห็ดละโงกขาว
กำลังบานใหม่ๆเลย นี่
ละโงกขาวก็มา ไปเรื่อยๆอยู่จ้าคุณอ่ะ มาพี่ ละโงกขาวน้อย
<laughs> จักสิว่าในใดเนาะดอกเฮ็ดก็ได้ เหมือนกระเจียวเจเจเลยจักกันไหนนะเจนะ
นี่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 แต่สวยๆอุ้ยสามสี่ห้าดอกแล้ว
ฮ่า ดีดีได้เห็ดมันดิ ว้าว
เปิดสองดอกนี้ก่อน
หมูนึ่งต้นเลย
เปิดสองดอกนี้ก่อนสติ๊ก
ดิ
น้องเบิ่งก่อน
ดีบ่
โอ้ย
โอ้ยบานไปแล้ว
สวย บานเบอะ เขาเรียกว่าบานเบอะ นี่ นี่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  นี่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 เนี่ยอีกสองดอกนี่นี่ สองดอก
หมุนกันเด้อ
สองดอกนี่สวยสวย
อืม
เอาชุบ
เซลฟี่ไว้ก่อนนะบักเคนถ่ายต่ำๆให้เห็นขายาวๆ สวยมาก
อืมเต็มกล้องเลย
แล้วเราบอก
จ้าสวยๆเลย
ตัดได้แบบนี้ สองดอกหนึ่งสองสามจั่ว น่อ ใช่ป่ะหา เห็นสี่
ห้าทั้งดอกน้อยขนาด
อ๋อ น้ำมุนใช่ไหมมันอยู่ในป่านี่ให้พวกนี้
หาอีกหาอีก อาจจะอยู่มุมนี้แหละ เจออีกสองดอกจ้า สติ๊กอยู่ข้างนอกวะนี่ โอเคเด็ดอะไรแหละ ชึบ ชึบ สองดอก อืมกินได้ไหมสองดอก ชึบ
สติ๊กเจอไข่เห็ดละโงก
ที่ไหน
นี่ดิ
โอ้
เห็นดอกบานมันอยู่ฟู นี่ ละโงกขาวจ้ะ เบาะทน
ที่ไหนดอกบาน
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นทาง
อ๋อฮะ
สร้างบ่ออกเป็นแถวให้แน่ ออกห่างๆกระโยดกระเยด
อืม
มีหมูเลยอ่ะ
สอดส่องสายตาหาต่อ ไข่เห็ดละโงกโอเคก็เจอ นี่ อึ๊บ หน่วยเดียว โอเคเจอเห็ด เอ๊ะเห็ดหยังเบิ่งก่อน เห็ดผึ้ง
ผึ้งดำเลยบ่เคน
เหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ
พี่น้องแม่นบอก เอา
นี่ดิ
นี่ขาลายๆดอกดำๆขอความรู้จ้ะ สติ๊กกะบ่จักปานใดเรื่องเห็ดบ้านเฮานี่เนาะ อยู่ใต้มันมีแต่เห็ดปวกเห็ดโคนเห็ดละโงก
สีดำเหมือนช็อกโกแลตเลย นี่ไง
เห็ดช็อกโกแลต
เห็ดช็อกโกแลต
<laughs> เห็ดหามฟ้านำบ่เคน
อ่า
ดอกนึงตื่มกัน
นี่
เออมันก็เนาะ
เนาะดำ
ขอความรู้จ้ะเห็ดอะไร
นี่ว่าเห็ด
เห็ดผึ้งอะไร
เห็ดผึ้งดำตรงตรงตัวเลยบะ
น่าเอาตรงตัวเลยเท่าที่พี่น้องบอกเห็ดผึ้งดำผึ้งแดงผึ้งเหลือง
บอกเคเป็นคนเจอบอกเคที่ตั้งชื่อเห็ดช็อกโกแลต
<laughs> เอาตามนั้นซะเลย
อืมผู้ใดเจอ
ไม่ดอกเดียวมันสิ
ผู้ใด
ว่ามันออกเป็นหมู่บ่พี่น้องจ้ะขอความรู้ดู
ผู้ใดเจอต้องเรียกชื่อเดียวกับบ่าวเคนเด้อเห็ดช็อกโกแลต
โอ้ยดอกเดียวอีหลี
ไปหาต่อเผื่อเจออีกจ้า
เจอเห็ดละโงกสองดอก
ดอกสวยๆ นี่
ใครอยู่อยู่เป็น คู่อยู่นี่
เป็นคู่เนาะ เจออีกหนึ่งดอกสวยๆ
ใกล้จะถึงรถแล้วจ้ะจะพากันเมือละ
อืม พากันเมือแล้วนี่ผลงานของเรา
นี่
มื้อนี้ได้หลายอยู่นะสาวติ๊กเนาะ
จ้าเมื่อกี้นี่สติ๊กได้ดอกนึงนี่ดิไกลบอกเคนระบุเอิ้น
เห็ดแล้ว เห็ด
นี่แหละ ขอ
ช็อกโกแลต <laughs> เห็ดผึ้งช็อกโกแลตแบบนี้ก็สิพากันเมือแล้วครับเมือเฮ็ดอยากให้กินยามเช้าเดี๋ยวเราสิได้อะไรกินบ้างเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กลับบ้านกันครับ